รีวิวค่าพลัง Thuram มาพร้อมกับสกิลอย่างฟอร์เพสนะถ้าเอาตันรวม booster ร้อยนาการที่หนึ่งร้อยสามแต่ว่าเราสาวนำตันหนึ่งร้อยห้าและทำให้มีค่าพลังแฝงในตำแหน่งเซนเตอร์อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดได้เลยนะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของเกมรับนะครับก็เสียดายนะตรงที่ Awareness แปดสิบเก้านะถ้าตัวเกมมันทำให้มา เก้าสิบเนี่ยจะสวยนะก็มีความเร็วนะ Kicking Power Stamina ที่ดีนะครับโดยที่ความเร็ว Kicking เอ่อ Stamina เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ทั้งคู่นะครับ speed ต้นดีนะครับการกระโดดดีนะครับเลี้ยงบอลครองบอลก็ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็อากาศยานเนี่ยโดยภาพรวมก็ไม่ได้แย่นะครับต่อมานี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะร่างเก่าผมว่าหลายๆคนน่าจะมีนะครับค่าพลังครึ่งบนเนี่ยจะเป็นร่างเก่าดีกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นค่าพลังโซนครึ่งล่างทั้งหมดเลยเนี่ยโหทั้งสภาพร่างกายและเกมรับนะครับก็จะเป็นร่างใหม่ที่ดีกว่าโดยภาพรวมแล้วร่างใหม่ดีกว่า แต่ว่ามันไม่ถึงกับดีที่มากต่างกันเยอะนะบวกประมาณหนึ่งนะบวกสองนะถ้าเล่นจริงผมว่ายังไงก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกัน สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตันหนึ่งร้อยห้าเนี่ยก่อนอื่นเลย booster นะครับถ้าเกิดอยากจะได้ V ร้อยห้าเนาะเราต้อง booster dribbling นะครับก็เสียดายนะตรงที่ว่าอัพได้เนี่ยไม่ค่อยไป booster ได้หลายสายสักเท่าไหร่นะส่วนวิธีการเปลี่ยนค่าพลังเนาะเราจะลดในส่วนของ low body นะให้เหลือ สิบสอง แล้วก็เพิ่ม passing นะให้กลายเป็น แปด นะถ้าแบบนี้เราลงทีมใช้กับพวก boost โค้ดเม็ดเดียวนะไม่ต้องสอง boost นะเนี่ยอย่างอาเดชองเนี่ยก็ร้อยห้าเรียบร้อยนะถ้าสอง boost ก็ร้อยห้าสบายเหมือนกันนะครับและต่อมานะสำหรับใครที่อยากจะเล่นสายเซนเตอร์นะผมว่า Thuram เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆคนชอบเอาไปเล่นสายเซนเตอร์มากๆนะผมจะลดค่าพลังหลายส่วนออกไปเลยนะเนี่ยลดออกไปนะ Dexterity แปดแต้มเอาออกไปนะครับ Low Body เหลือ สิบเอ็ด พอนะครับเหลือ สิบเอ็ดเนาะแล้วก็เพิ่มอากาศยานกลายเป็น เก้า นะเพราะว่าถ้าเล่นเซนเตอร์เนี่ยอากาศยานมันต้องระดับ เก้าสิบ กว่าหมดนะครับแล้วก็แต้มที่เหลือเนี่ยเพิ่ม defense ไปเลยนะแบบนี้นะค่าพลังแฝงตำแหน่งเซนเตอร์ใน minimap อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดนะครับโอ้โหเหมือนกับเปาโลมาดินี่ที่รีวิวไปเป๊ะเลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนี่นะครับค่าพลังเนี่ยผมจะให้ดูนะคร่าวๆก็มานี้เกมรับเนี่ยก็มี tackling หนึ่งร้อยนะแต่ว่าอันอื่นๆมันก็อาจจะยังแบบไม่ได้แตะหลักหนึ่งร้อยสวยๆอะไรขนาดนั้นเนาะภาพพลังโดยภาพรวมเซนเตอร์คนหนึ่งผมว่าโอ้โหเป็นเซนเตอร์สายความเร็วที่แบบสุดจีสุดจ๋าเลยอ่ะผมจะลองเปรียบเทียบกับเปาโลมาดินี่นะครับร่างหนึ่งร้อยแปดที่อัพสายเซนเตอร์เหมือนกันแล้วก็แพ็คเดียวกันที่มานะเปาโลมาดินี่จะมีค่าพลังครึ่งบนที่ดีกว่านะเกมรับภาพรวมแล้วก็จะเป็นเปาโลมาดินี่ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นค่าพลังคนครึ่งล่างเนี่ยโอ้โห Thuram ดีกว่าแบบชัดนะก็ส่วนตัวแล้วผมว่าสูสีนะคนหนึ่งครึ่งล่างดีกว่าส่วนหนึ่งครึ่งบนดีกว่านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้เนาะสำหรับ Thuram นะผมพูดถึง Thuram แล้วกันนะใครที่มีร่างเก่าผมว่าข้ามได้เลยนะเพราะว่ามันมันพอๆกับร่างเก่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับแล้วก็แต่ว่าใครที่แบบเฮ้ยไม่มีทั้ง Thuram นะครับไม่มี Thuram ร่างเก่านะผมว่าแพ็คนี้เปิดคู่ไปเลยนะมาลดินี่ Thuram ใครที่ได้ทั้งสองคนเนี้ยนะครับถ้าเกิดไม่มีนะโอ้โหได้ละเปิดแพ็คนี้นะคุ้มจะจัดแน่นอน